ดำเอ้ย อดัม
<laughs> เว้าปานเสี่ยว สบายดีพี่น้อง สวัสดี FC ที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน บ่ได้เห็นน้องมอสเหิงเลยพี่น้องเอ้ย กลับมาบัดนี้โตสูงกว่าเขยหล่าตั้งเยอะเลย สูงกว่าแล้ว เป็นผู้บ่าวเต็มตัว ว่าผู้บ่าวแล้วสิ โอ้ ได้ภรรเมียแล้วเนาะ เพิ่นได้ภรรยาเลยเด้อพี่น้อง ใกล้สิแต่งกันเลย มื้อนี้กะเฮากะมาเอาผักกะเดาพี่น้องเอ้ย สิไว้กินกับลาบมื้ออื่นขึ้นเฮือน ขึ้นฮ้านเนาะ กกนี่เพิ่นว่าแซ่บกว่ากกเทิง งานแต่งน้องมอสก็ใกล้สิฮอดแล้ว ยังอีก 10 ปลายมื้อ ยังอีก 11 มื้อเนาะ วันที่เท่าใดเว้านายมอส
วันที่ 13 ค่ำ 13 ค่ำ
13 ค่ำ วันที่ 23 เนาะ เออ เพราะว่าเพิ่นอาจสิบ่ฮู้ 13 ค่ำ วันที่ 23 พี่น้อง หรือว่า 13 ค่ำเนาะ นี่แหละผักกะเดาเฮา เฮาสิเอา ขึ้นได้อยู่มอส คันได้แล้วขึ้นฮ้านเอาแล้วแหละ เออ แก่รถส่งนะ เอ้า บ่มีฮอด มันตายหมดเลยแม่เฒ่าเอ้ย เบิ่งก่อนนะ <laughs> เหี่ยว แต่กี้มันก็มีอยู่ มันตายหมดแล้ว มันเหี่ยวหมดแล้ว แม่เฒ่าเพิ่นมา นี่แหละแม่เฒ่า มันมีเท่านี้ โดย มันหลุด มันเหี่ยว
ว่าไปหาปลูกบ่ว่าหากะหาแห้ว
โดย มันก็พอได้อยู่ดอกเนาะแม่เฒ่า พอได้อันไปใส่แกงกบแกงเขียด แกงปลาพี่น้องเอ้ย แซ่บเด้อ
ดอกบ่ทันได้หากบหาเขียดดอก เผื่อมันก็ไปหาแล้วก็เอาใส่โลดว่า
โดย ฮ้านเอาเลยพี่น้อง เพียงก็ขึ้นหลายต่อไปก็ได้ จับดีๆเด้อ มันล้มเด้อ มันเหี่ยวหมดแล้ว ผักก็ได้ แท้ไฮ่นากะมันแห้งแล้งกะดอก มันหอมบ่มี
เออ กะปอมกา กะปอมกา
เออ แม่น
เอ้า
เฮ้อ หยัง
เห็นแล้ว
หยัง
กะปอมกาไต่ข่อย
ไส
ไต่โตอ้อมหลัง
แล้วมันไปไสเด้นี่ ใหญ่บ่ เออ นี่ นี่มอสนี่ ในใกล้ตีนโตนี้ เอานี่ โอ้ โตใหญ่อีหลีมอส เออ
มันไต่อูดอูดอูดโลด
กล้าจับอยู่บ่ พี้มันลงมาเลย โอ้ โตใหญ่อีหลี นี่ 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 มันสีคือกันกับไม้เลย พี้
ว้าว โตบักใหญ่นึง
ไปไสเลย
เลื่อยลงมาน่ะ มันไต่อูดลงมาได้
เออ มันลงบ่ได้ย่านบ่ โอ้ จักไปไสเลย กะอย่ามัน เอาผักกะเดาก่อน จั่งเอากะปอมไปก้อยกินกับผักกะเดาพี่น้อง โอ้ โตใหญ่อีหลีเนาะ กะปอมกา จับดีๆเด้อ ง่าใหญ่ๆก็ดันโลดนะมอส ขาดอยู่ นี่ นี่ง่านี่ ทางหลังนี่ตัดขาดบ่ คันขาดแล้วลุยโลด นี่โตพี้ เออ ตัดแถวมือนะ ขาดบ่กะว่า มดดำหลายเนาะ เฮาเหลียวขึ้นไปยังเงาๆอยู่ โอ้ย จับแน่กว่าเฮ้ย บ่มีแล้วก็ลิดเอาพั่วน้อยๆนะก็ได้นะมอส แถวตีนโตนั้นเด้ แถวตีนนะมันก็เป็นพั่วอยู่ โอ้ มันใหญ่โพดเนาะ ย่านมันบ่ขาด ขาดแล้วลุยโลด กะซั่นก็หาลิดเอาแถวพั่วน้อยๆนะ เอาโลด เอาประมาณเคิ่งศอกก็พอแล้ว <laughs> บ่ขาดบ่ เออ หาเอาแถวนั้นแหละ ลิดเอาแถวนั้นแหละ เดี๋ยวก็ได้แหละ เอาโลด ตามสบาย ผู้อยู่เทิงกับอยู่ลุ่มมันต่างกันได๋ เออ นั่นแหละ หาเอาแนวนั้นแหละ ก็พออยู่ดอก ผู้ บ่ได้อึด มื้ออื่นขึ้นฮ้านใหม่พ่อแม่พี่น้อง เก็บผักเตรียมไว้รับแขกมื้ออื่นเนาะ 3 ค่ำขึ้นบ้านใหม่ แม่นเฮาว่าทางพู้นมันหลาย ทางพู้น 3 ค่ำขึ้นบ้านใหม่ ฮ้านใหม่พี่น้อง 13 ค่ำงานแต่งน้องมอส โอ้ย เซ่ารถจักคันไอ้มอส เซ่ารถจักคันไปน่ะ น่าสองคันพี่น้อง
สองคันหรือคันหนึ่งนี่แหละ
เอ้า คันหนึ่งนี่รถอ้าวนี่บ่
คันหนึ่งเป็นรถไฟ
เออ
เฮายังบ่ฮู้กับอีพ่อคือกัน
เออ
รถกาใส่แดกได้อยู่เนาะ
โอ้ย คันบอกเขาเจ้าก็ได้ซั่นแหละ คันบอก
บ่บอกก็บ่ได้
บ่บอกไผสิกล้าไป เว้าหลาย คันบอกก็สิเป็นหยัง คันบ่บอกก็บ่กล้าไปแล้ว งานมงคลพี่น้อง มีแต่งานมงคล ตอนนี้จักปีแล้วมอส จักปี 16 อันภรรยาโตเด้ เออ ลื่นกันปีหนึ่งเนาะ หยัง
สูสีกัน
เออ บ่ลื่นกันหลายเนาะ
ลื่นกันก็บ่หลายปานใด
น่าสิลื่นเดือนบางทีก็เนาะ ลื่นกันเดือน
จักไปหาได้บัดนี้ เฮาก็ทอดเครื่องกระสอบแล้ว
เคิ่งแล้วคันเอาง่ามันเข้านำ คันเอาแต่พั่วมันนะ เฮาก็ได้ต้มหนึ่ง จับดีๆเด้อมอสเด้อ ตัดแล้วพัดย่างไปอีก โอ้ย ไคอยู่ดอก ผู้เคยหาขี้ซี เคยมาหลายปีแล้วบ่
หลายปีแล้ว คุมื้อนี้ก็บ่เคยแล้ว
จนลืม
ลืมแล้ว
ขึ้น เดี๋ยวนี้ขึ้นก็บ่ได้เนาะ
โอ้ย ขึ้นยาก ฮังนกตะกี้นะ
เออ ต้นนี้มันสิแซ่บเด้อพี่น้อง แซ่บกว่าต้นโตเทิง ต้นโตเทิงนะขมแฮง
ไผก็ว่าให้เฮาขึ้นหว่างนะ กกนี่
ฮะ ให้ขึ้นตอนใด
หว่างเฒ่าเองว่าผู้ใหญ่บ่มีเด้
เออ พ่อเฒ่านะ ลาวให้ขึ้นเอาให้บ่ มื้อนี้ก็น้องมอสก็มาซ่อยเวียกพี่น้อง หมดมื้อเลย ก่อนสิฮอดงาน เพิ่นป้อนลงมาเฮ้ย คันเอาไปนำบ่ได้ก็ผ้านั้นเดี๋ยวสิยื่นขึ้นให้ใหม่
ลงจะได้บัดนี้เอา
<laughs> ตู้ลงเลยแล้ว เออ เห็นกะปอมก็เอาโลดเด้อ มันอยู่ไสแหละ ระวัง ระวังอันนั้นแตก <laughs> ระวังไข่แตก <laughs> ตู้ลงมา
โอ้ ไต่ไก่
กะปอมนะ เออ ตัวใหญ่อีหลีเนาะ สีมันคือกันกับกกกะเดา จักมันไปอยู่ทางใด ขึ้นถืกง่าอีหลี จักว่าหลายโตบ่จักแหละกะปอมนี่ ขนาดขึ้นง่าแรกยังเจอเลย นี่พี่น้อง ผักสะเดา กินกับลาบเป็ดลาบไก่ โอ้ย คักคือหยังนี่พี่น้องนี่ นี่พี่น้อง
เราบ่หายติเนาะ
ไผ
ว่าคันเฮาหั่นง่ายอย่างนี้
พี่น้องแฟนน้องมอส พี่น้องมีหญิงสองชายสองเพิ่นว่า สี่คน เออ โตก็ได้เป็นพี่อ้ายติซะเนาะ <laughs> มีน้องผู้หนึ่ง แล้วก็มีป้ามีลุง แล้วก็มีน้อง ว่าโตนะมีป้า แล้วก็มีลุง แล้วก็มีน้องชาย <laughs> ครบสูตรเลย
ตัดง่ายมันได้อยู่ซั่นนี่
ได้
ได้เนาะ พอแล้วง่าเดียวนี่
เออ เอาโลด พอก็พอ ตัดโลด ระวังมันดีดเจ้าของเด้อ กินบ่ปานใดดอก คนละพวกก็พอแฮงแล้วผักกะเดาเนาะ แนวมันขม คันผู้บ่มักอีหลีเขาเจ้าบ่กินซ้ำใด ว่าคันผู้บ่มักอีหลีเขาเจ้าบ่กินซ้ำ มันขม แต่คันสำหรับเขยหล่านี่ เออ ว่ากินได้อยู่ ก็พวสองพวนี่แหละ คันกินเป็นสี่ห้าพวก็กินบ่ได้แล้ว เอาง่านี่พอ คืนนี้นอนในเฮือนนี่ ในบ้านเฮานี่
บ่ หาก็ลงมาเช้านี่
เออ ลงมาผู้เดียว
กูลงมาส่งเด้ ตอนแลงขึ้น
เออ เอารถอยู่พี้บ่รถนะ
เออ รถอยู่พี้
เออ
อันนี้แม่เพิ่นสองมื้อนะ
ใส่มันคือบ่ลั่นซะ
ลั่นแล้ว แก๊กๆอยู่
แก๊กๆแล้วบ่ เอ้า
หักที่เหยียบอยู่เนาะ
บ่หักดอก โตเหยียบนะ แฮงสิหมดแล้วพี่น้อง <laughs> จับสองมือก็บ่อยากเข้าแล้ว ฮึดใส่ ฮึดใส่ โตนี้พอ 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 นี่แหละเขยใหม่ แนวนี้แหละมอส นี่ปานว่าลั่น ไอ้มอสว่า พันอยู่ปกๆ ยังบ่ลั่น ยังบ่แอวเลย
ไปแล้ว ไปแล้ว
คือแล้วบ่
คือแล้ว ลั่นแล้ว
เจาะเข้าไป เออ เต็มต้นพี่น้องเอ้ย ผักกะเดา หลายอีหลีหลอ ไผอยากก็มาเอาเด้อพี่น้อง กินกับลาบเป็ดลาบไก่สิเข้ากัน กับลาบปลา ลาบซี้น เข้ากันคัก ผักสะเดาเนาะ บ้านเฮาเอิ้นผักกะเดา หรือว่าผักสะเดา อ้าว อ้าว ฮะ แก๊กแล้วเด้นะ ปลายมันลงเลยนะ จับดีๆเด้อ จับดีๆเด้อ ขาเด้อ ขาเด้อ นั่น ป่อนลงมาโลดผ้านะ ลงมาบัดนี้ ลงมา พี้พี่น้อง มีแต่พวงงามๆเลย
หากะเป็นง่าเป็นง่าดอก
เออ เฮ็ดแนวใดเอาซะเฮ้ย หักมันเป็นง่าเป็นง่า
จั่งมัดได้เนาะ
อ่ะ ตีดูกระสอบ ลิดออกโลด มันจั่งบ่ได้ซ่อม โตแก่นะ เอาไปผัดสิได้ซ่อม
เอาไปมัดต้มเนาะ
โดย ไปมัดต้มกินเลย ต้มไว้เลย ลวก ต้มลวกไว้เลย ต้มไว้เลย เผาก็ได้ แล้วแต่ผู้มักเนาะ มักแบบเผาเอาก็ได้พี่น้อง มักแบบลวกเอาก็ได้ แล้วแต่ความถนัด นี่พี่น้อง ผักกะเดาเฮามา
หลายปานใด๋
ได้เคิ่งกระสอบ บ่เคิ่งก็หลายเติบ กินบ่หมดดอก คิดว่า หลายบ่
หลายแล้ว ยังเอาจักห้าหกมัด
บอกคนบ่ได้หลายเนาะ พี่น้อง กะอย่าเลย ผักกะเดาในเฮือนเฮาเองเนาะ กกเฮาเอง ปะไว้มันกะเฒ่าถิ่มซื่อๆ คันมีหม่องขายยังว่าเอาไปขาย อันนี้มันบ่มีหม่องขาย คลิปนี้ก็ขอลาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่า สบายดี